โรคหลอดเลือดสมองครับหรือหลายคนเรียกว่าสโตรกบางคนเรียกสโตรกครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นโรคที่มีอัตราการตายต่อปีเนี่ยสูงมากครับซึ่งคนที่ป่วยเป็นสโตรกนะครับหรืออัมพาตนะครับแบ่งเป็น2อย่างครับมีโรคโลหิตสมองตีบกับโรคโลหิตสมองแตกครับ ซึ่งทั้งสองกรณีนะครับก็จะมีสัญญาณเตือนที่คล้ายๆกันครับอันดับแรกครับก็คืออ่อนแรงครึ่งซีกชาครึ่งซีกอันต่อมาครับก็คือว่าเวียนศีรษะเดินเซฉับพลันพูดไม่ชัดหรือฟังคนอื่นไม่เข้าใจหรือมีปากเบี้ยวฉับพลันครับและสุดท้ายครับมีอาการปวดศีรษะตามัวฉับพลันซึ่งทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนโรคสโตรกหรืออัมพาตถ้าคุณมีอาการต้องไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับซึ่งถ้าคุณนะครับมาถึงมือทีมรักษาได้อย่างรวดเร็วนะครับมีเวลาให้คุณหมอตัดสินใจจะรักษาว่าจะรักษาแนวทางไหนนะครับเช่นถ้าคุณเป็นโลหิตสมองตีบก็จะฉีดยาละลายลิ่มเลือดครับแต่ถ้าเป็นโลหิตสมองแตกก็จะนำคุณไปสู่ห้องผ่าตัดได้อย่างรวดเร็วดังนั้นเนี่ยเวลาเป็นเครื่องสำคัญมากถ้าคุณมาเร็วนะครับยาละลายลิ่มเลือดนั้นเมื่อฉีดไปแล้วเนี่ยมีโอกาสเปิดหลอดเลือดที่มันตีบตันอยู่เนี่ยได้ถึง 47% ในปัจจุบันนี้เนี่ยโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับเปิดการรักษาขั้นสูงสุดที่รักษาโรคนี้ได้ครับซึ่งเรียกวิธีนี้ว่าการใส่สายสวนไปในหลอดเลือดสมองและดูดลิ่มเลือดออกมาครับภาษาอังกฤษเรียกว่า mechanical thrombectomy ซึ่งการใส่สายสวนหลอดเลือดในสมองนะครับเพื่อดูดลิ่มเลือดออกมานั้นเนี่ยในการเปิดหลอดเลือดได้ถึง 86% ครับทำให้ผู้ป่วยหลายคนที่พลาดในการฉีดยาละลายลิ่มเลือดใน step ที่ 1 หรือฉีดไปแล้วหลอดเลือดไม่เปิดเราใช้วิธีนี้วิธีที่ดีที่สุด ขั้นสูงที่สุด advance ที่สุดนั้นทำให้ผู้ป่วยหายความพิการได้ครับ
จังหวัดเชียงราย และคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย จึงได้จัดตั้งกองทุนจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอล มอบให้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย และก็ผู้ร่วมบริจาคทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอล2ระนาบกับผมคิดว่าอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี เพื่อให้ผู้ป่วยพ้นจากความพิการลดโอกาสการเสียชีวิต และจะได้กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ตามปกติครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริจาคทุกท่าน บุญกุศลนี้เป็นบุญกุศลใหญ่ที่มหาศาลมากนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญของผู้บริจาคทุกท่านที่ร่วมกันคราวนี้ขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคค่ะ
ขอบคุณครับ